งลงลูกลง ลงฮะฮะโมโหยายดูโมโหยาย ลงแอะ ไม่เอาลูกไม่กัดของแม่ แอะดูไม่พอใจ ไม่พอใจ เออ ไปกัดเล่นทำไมอะลูกนู่นไปกัดพนวมบนที่นอนนู่นไปแอะ ไอ้ที่ไม่ให้กัดนี่ชอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูหงุดหงิดอ่ะไหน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 ไม่พอใจยายอ่ะอ่ะมือยายนะเนี่ยมือยายนะเนี่ย มือยายนะเนี่ย อีกไม่ได้ลูก หนูหงุดหงิดไม่ได้ลูกเอ้าหมดแล้วลูก ของแม่ครับหมดแล้ว อืม มือยายนะลูกมือยายไม่เอาไม่อีกไม่อีกไม่อีกลูกไม่อีกไม่อีก อืมไม่หงุดหงิดไม่หงุดหงิดนะไม่หงุดหงิดนะ อ่ะไม่หงุดหงิดนะ ใจเย็นๆใจร่มๆลูกใจร่มๆใจร่มๆนะ ใจร่มๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> พอแล้วลูกลงมาเร็วดูดูลงมาเร็วเร็ว